แม่หมาพี่อนิตาหน่อย <laughs> สวัสดีนะครับทุกคน
เข้าไปได้
ใครเข้ามาแล้ว
ฮะ
ทักทาย ไลฟ์สดไงพ่อไลฟ์สดได้ไหม หนูกินอะไรนะวันนี้
ได้ไหม
ตอนนี้นี่ไลฟ์สดอยู่นี่ ตอนนี้ไลฟ์สดอยู่ ตอนนี้ไลฟ์สดอยู่พี่น้อง
พ่อไม่เห็นอ่ะ
เห็นพ่อไหมเนี่ย ไม่เห็นหนูเหรอ
พ่อไหนอ่ะ
หนูไปตั้งโน่นสิเอานั่งนี่ก็ได้อะ เดี๋ยวตั้งกล้องให้ นี่ไง มันจะไม่เห็นคะ คุณลูก คนสวย มากินอันนี้พี่น้อง อะไรนะ กินก็หมดหลายๆมันไหนหลายๆ นะ กินก็หมด <laughs> อันนี้มือที่ละ นี่ได้หวานๆเธอโยกอยู่ในฟอร์ซ้ายขวาซ้ายเธอโยกอยู่ในฟอร์เร็ว ซ้ายขวาซ้ายเธอโยกอยู่ในฟอร์
จ้าหัว ทำไม เฮ้
พาผู้สาวมากินขนมปังพี่น้อง พาผู้สาวมากินขนมปัง ขนมปัง แสบบ่จ้า แสบบ่ใจไหมไง
พ่อ
จ๋า
ถ้า FC เห็นแล้วก็ขอเลย
เห็นแล้วนี่ไง
ไหม รอแชร์พ่อคุยกับพ่อ
อะไรนะ
พ่อคุยกับพ่อสิ พ่ออ่านคอมเมนต์ให้หน่อย
อะไรนะ
พ่ออ่านคอมเมนต์ให้หน่อย
น้องนาริตะ กินอะไรเป็นตาแซบมาก น้องนาริตะ
เมื่อกี้แล้ว เฮ้ย
น้องนาริตะกินอะไรเป็นตาแซบมาก เดี๋ยวเข้าไปแล้ว เดี๋ยวก็ไปแล้ว เอา ไปแล้ว เขากลับมาเขาแล้วไปนั่งดีๆมันไม่กล้ามาหาหรอกพ่ออยู่ตรงนี้อยู่พ่อจัดการเอง นั่งลงดีๆ ไปย่านนั่นอย่างแมวซื้อน่ะนะ ถ้าบาทที่มีเขามักแมวอนุญาตแมว เร็วๆนั่งลงเร็วๆ เอากินใส่ใจกินลูกใส่ใจกินเร็วๆนาริตะใส่ใจกินเร็วๆ ใส่ใจกิน
พ่อกิน
ไม่เอาพ่ออิ่มแล้ว เอาวางไว้เลย พ่อกินคนเดียวหมดพ่อกินคนเดียวหมดเลยเช็ดมือเช็ดมือดี
ล้างมือ
เช็ดก่อนก็ได้แล้วค่อยล้าง
ล้างมือ
อ่ะ เช็ดก่อนเช็ดก่อนดีๆก่อน เช็ดดีๆ
พ่อจะ ไปล้างมือ
ต้องมาคอยปวดหัวขึ้นมา
จะไปล้างมือ
เดี๋ยวค่อยล้างลูกถูแก้ถูมือนี่
มัน
ถูสิก่อนถูให้ดีๆ เช็ดให้ เราค่อยล้าง จะพาล้างอยู่ค่ะ
มันก็เช็ด
แล้วก็เช็ด แล้วก็ถูตรงนี้ตัวนี้ก็ได้ตัวนี้ก็ได้เยอะนี่ ตัวนี้ทำได้นะนี่ ทำลงไป เช็ดตรงนั้น สูตรใหม่อ่ะ
ก็เอากระดาษมา
มาแต่โรงพยาบาลพี่น้อง แล้วก็พาตัวเกี่ยวไปนอนแล้ว พาตัวเกี่ยวไปนอนแล้ว
พ่อมาเช็ดดีกว่า
เห็นไหมล่ะ เห็นไหมล่ะพ่อบอกเราเสร็จแล้วมานั่งกับพ่อไหม โอ้ยอิ่ม
พ่อมันยังว่ากับพ่อมันทำไม
โอ้ยผมจุ่มแล้วน้ำผมจุ่มแล้ว ผมจุ่มแล้วเจ้า
โอ้ยพ่อจับลองดูสิจุ่มเยอะแยะ
โอ้ยเนาะ สิมาจุ่ม
ต้องไปสระอีกแล้วเนี่ย
อะไรนะ
ต้องไปสระอีกแล้ว
ข้ามสาละสาดูสาดาอะไร
ไปสระโหลมาก
สายังดูแถผมไม่ซื้อ
โอ้ย มันจม
ฮะ
มันจุ่ม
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 สา
จุ่ม
ยังดูด่านแถผมซื้อ
โอ้ แต่พูดภาษา อะไรนะภาษา
ภาษาอีสาน
อีสานอีสานคืออะไร
ภาษาอีสานกับภาษาหนูนั่นแหละ บอกเล่าบอกเป็นว่า บอกเป็นบ่จ้า
ไม่เอาค่ะ
เอ้ย ไปอยู่ที่ปีเดียวคือสิบอกบ้าเล่าบ่เป็นนอ งั้น หายออกไหมน่ะ เอางี้เลย หายออกไหม
เอา
เธอโยกอยู่ในฟอ
พ่อทำไมไม่เห็นหน้าพ่อเนี่ย
เอ้าเห็นหน้าหนูไหม
พ่อเมื่อกี้หนูเห็นมันเหมือนหมาเลย
ระวังแมวเด้อ แมวมันจะวิ่งมาหาหนู
พ่อ
โอ้โห น้องเหมียวเหมียว หนูไม่ชอบแมวหรอ
ไม่ชอบ
หนูไม่อยากเลี้ยงแมวหรอ
หนูชอบกระต่าย
โอ้ยนี่บอกกระต่าย
ไม่ใช่ หนูชอบสีชมพูหนูชอบกระต่าย
พี่ตีกระต่ายเจ้าน่ะเขียวกระต่ายเจ้านี่ที
เฮ้ยกระต่ายมันชอบกินแครอทไหม
หรอแล้วหนูกินไหมล่ะ
ไอ้ไม่กิน ถ้ามัน
อุ้ยตายลูก
เว้ย
นู่น
พ่อ
ค่ะ
ฮะ แต่
แต่อะไรคะ แต่ได้บอก แต่ได้บอก
ไม่ใช่
อะไร บอกมา เร็ว บอกมา
พ่อกระต่าย
ไปหาหมอมาเมื่อนี้หมอกับว่านเป็นนั่น อันนี้แบบชัดเจนเนาะตะกี้มันกับแบบชัดเจน
พ่อ
เป็นอันอย่างก่อนอัน
พ่อ พ่อ
น้อยอย่างก่อนลืมซื้อล่ะ อันอดีน้อยอย่างก่อน
ที่ร้านพัดป่าลูก
ไข่ หนูเหรอ หนูเหรอ หมอน่ะว่า หมอน่ะอันนี้เป็นคอเนาะอันนี้เป็นอาปาก หมอก็ได้ออกไฟซองคอ หมอก็เลยวาน มันมีทอมซินโตทอมซินโตบอกทอมซินก็โต เมียมาแล้วเมียมาแล้ว ทอมซินก็โต อัดอย่างก่อนอดีนอยอย่างก่อนลืมก่อนลงซื้อล่ะ อดีนอยอดีนอยอย่างนั้นอย่างก่อนคือพี่น้อง อะไรนะ อย่างก็ลืมซื้อว่ะ
ที่ร้านพัดบอลลูนไหน
หูอยู่ หูอยู่เจ้าด้านกุนบ้ารุ่นน่ะจะบอกยังดูแท้ อะไรนะชื่ออะไรนะ
ที่ร้านพัดบอล
หูอยู่จะหมายถึงชื่ออันอยู่ในคอหนูนั่นอดีนอยอดานอยอะไรอย่างนี้ล่ะ มันหมายถึงชนันพัฒน์วารุณ อดีนอยบอกอดีนอยนั่นล่ะ อดีนอยโตอดีนอยมันโต มันจะมีขั้น1 2 3 4ของในตานี่ของในตานี่โตถึงขั้น3แล้ว ปกติลมหายใจคนมันนี่ซ้ำเนียนบอ อันนี้คือช่องลมหายใจคนใช่ไหมไม่ซ้ำเนียนบอ ของในตามันถือเบียดเหลือซ้ำนี่ มันต้องไปผ่าออก
ไม่เอา ไม่เอาไม่เอา
บอกถึงซื้อ
ขโม
คนท้อง
ย
มันลมหายใจแบบนี้อันนี้คือท่อลมหายใจใช่ไหมมันก็จะมีต่อมนั่นต่อมนี่ของเด็กน้อย มื่อนี่ไปนั่งฟังกับคักหรอวะ
พ่อ
ว่าเอาไปเอ็กซเรย์ไปดันความดันไปอย่าง
พ่อหนูอยากไลฟ์หนูอยากไลฟ์สด TikTok อ่ะ
ก็จะขอยังว่าอะไรอะไรเฟซบุ๊กก่อน
พ่อไม่เอาไม่เอาไม่เอา
อย่าถูดังรู้ดังมันให้แมบอยู่อย่าไปถูอย่างนั้น ดังมันจะหลูบเข้าไปนะ
เฮ้ย
อย่าถูดังแรงมันจะหลูบเข้าไปในเนื้อกระดูกดิ
ไม่อ่ะ
เป็นต่อมอะดีนอยด์แล้วก็ทอมซินมันสองอย่างนี้มันจะโต
เออ เออ
มันจะใหญ่อยู่
พ่อ
มองแหมอย่าฝ่าฝันผู้เฒ่าเป็นยังบอก
เฮ้ย
ไฟไหลลวกมันไม่มีอีกเครื่องนึง ใช่ไหมอีอย่างไม่ไงจะบอกสวนพวกไง เอ้ย น้องกระต่าย น้องแรบบิท น้องแลบบิด
แมวอ่ะ
เบิ้งตัวนี้เจ้าของเฮ็ดยังของพ่อนี่ไปเอาแกเอาด้วยนี่ ให้ไปทั่วที่
ไม่หนูจะติดไว้
เหรอ นั่นแหละพี่น้อง มียานับที่มันจะหาย หมอก็แล้วว่าเอายาไม่ฉีดอยู่ แต่ว่าฉีดกับบะเศร้าดอกเพราะน้องเป็นหลายแล้ว มันต้องพาออกแต่พาก็ นอนโรงพยาบาลคืนเดียวคืนสองคืนนี่แหละไม่มีอะไรมาก
พ่
แต่ว่าถามว่าปิดมันด่วนว่าปิดมันด่วนแล้ว
อแล้วทำไม
ปิดมานานแล้วไม่ใช่ว่าเพิ่งสังเกตปิดมันด่วนแล้ว
จะบ้าจะเลือกได้
ปิดมันด่วนแล้วแต่มันเปลี่ยนเรื่อยๆนะเปลี่ยนหาย
มาช่วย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 
เปลี่ยนหายเปลี่ยนมันด่วนแล้วล่ะเปลี่ยนมาเปลี่ยนหายไหมพี่น้อง
มาช่วย ช่วยมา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 
เปลี่ยนมาตั้งหน่อยอยู่แล้ว
ช่วย
เป็นมาตั้งแต่เด็กอยู่แล้ว
ช่วยช่วย
ไม่ใช่ว่าอยู่ดีแบบว่าเป็นเด้ เป็นมาอยู่แบบเนียน
ช่วยช่วย
วันหยุด มาหอดเนาะ
ช่วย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 ได้นะมันช่วย
มาหอดหน้าที่พอมันเห็นหลุดน้อยมันกับภาพไปแล้วมันบ่สวง
ช่วย
บ่สวงกับไปเบิ่งหรือไปตัวมันรู้มันดีขึ้นหรือมันบ่ดีขึ้นจังดอก
ช่วย ช่วย
ดีขึ้นหรือบ่ดีขึ้น
เป็นแม่เป็นที่ช่วย
เพราะในตาเป็น คืนกากาศนี่เป็นว่าแต่ใดพี่น้องเป็นมานานแล้วนะครับ
ที่ช่วย
อัน นอนอยู่ก็ สินะ เพราะว่าน้องหายใจไม่เต็มอิ่ม
โอ๊ยพ่อ
อะไร
พ่อพูดพ่อ พ่อ
จะอีหยัง
พ่ออย่า พูดได้ไหม
เอา
พ่ออย่าพูดเยอะสิ
ให้พูดน้อย
หนูคุยหนูถามพ่อ สามคำแล้วพ่อไม่ได้ยินน่ะ
ถามว่าอะไร
เฮ้ยก็บอกว่าพ่อพ่ออยู่เนี่ย
เอาพูดสิถามมาหนึ่งสองสาม ถามมาหนึ่งสองสาม วันนี้เห็นที่คลินิก
พ่อ
ไม่ได้ไปคลินิกไปคลินิกแต่ว่าไม่ได้ไปที่คลินิกไปราชพฤกษ์ไปโรงพยาบาลราชพฤกษ์มา
พ่อ พ่อพ่อ
คลินิกไปแล้วมันโดนคลินิกไปแล้วมันหมอมาถามสิรู้พ่อก็รอถาม
กระต่าย พ่อ กระต่ายมันกัดไหมอ่ะ
กั
ฮะ
ดช็อกโกแลต
น้องแมวอ่ะ
ทำไมทางโน้นเขาไม่มาสาม คือต้องบอกก่อนว่า น้องน่ะเคยไปหาหมอครั้งหนึ่งแล้วตอนปีเมื่อก่อนน้องเป็นอีสุกอีใสใช่ไหมจำในบอที่ว่าน้องเป็นอีสุกอีใสน่ะน้องไม่ได้ไปยังวะ น้องเป็นอีสุกอีใสน่ะนั่นแหละแล้วหมอเขาก็ได้ดูแล้วครั้งหนึ่งแล้วก็หมอก็ว่าต้องพานั่นแหละแต่พูดละมันปีนึงแล้ว หมอก็บอกว่าต้องพาอยู่ แต่พูดน่ะแต่ออกมาจากยโสธรแต่ข่อยมาอยู่ขอนแก่นใหม่ๆบ่ล่ะค่ะ
พ่อ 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 แต่พ่อ ก็ พ่อก็มาหาหนูใช่ไหม
ใช่ ตอนหนูไปอีสุกอีใสใช่ไหม
พ่อก็เอาเค้กมาใช่ไหม
ใช่มาปอกเค้กไงโอ้หนูก็จำได้ ป๊าด คือจำได้ ปีหนึ่งแล้วเนี่ยนะ
ที่แต่
เป่าเค้กอยู่ในห้องนอนไอ้ห้องโรงพยาบาลนะใช่ไหม
ฮะ
เป่าเค้กในห้องโรงพยาบาลนะใช่ไหม มันเกิดตัวใช่ไหม
พ่อแต่เค้กของพ่อมีไหม
อะไรนะ
เค้กของพ่อมีไหม
หมายถึงเค้กอะไร
เค้กพ่อน่ะมีไหมตอนที่พ่อเอาเค้กมาให้หนูว่า
มี ว่ามีจังไหนเนาะ แต่เป่าอยู่ดีก็มีคลิปเป่าอยู่อันดี
ไหนพ่อหนูไม่เห็นหนูเลื่อน พ่อเลื่อนไปเลื่อนไม่จะมีเลย ไม่จะมีเลยอ่ะบ้า
ไม่ต้องไปดราม่าว่าอย่างนั้นอย่างนี้อะไรอย่างนั้นอย่างนี้ คือ แมนยูรักษามาอันเคยไปหาหมอมาด่วนแล้วแต่ว่ามันด่วนแล้ว คอยว่ามันสิเศร้ามันบ่เศร้ากว่านะเขาหมาย ว่าไม่เคยไปรักษานะ
พ่อ
อันนี้ไม่เคยไปรักษาเคยแค่ไป
ขึ้น
ตรวจแล้วหมออยู่ทางมุกดาหารเพิ่นก็ว่าอันนี้ 1 ปีที่แล้วนะแป๊บหนึ่งลูกแป๊บหนึ่ง
พ่อ
รอแป๊บหนึ่งรอคิวมีคิวรอจับบัตรคิวรออ่ะเอาบัตรคิวอยู่นี่
โอ้ ย
จับบัตรคิวรอกดตรงนี้จับไว้ จับเป็นบัตรคิวรอ
ไม่ใช่คิว
น้องผ่าวันไหนก็เลยปรึกษากันกับแม่น้องล่ะมือนี่
พ่อ ขึ้นรถได้แล้ว
แป๊บหนึ่งสิลูก
พ่อหน้าแดงหมดแล้วเนี่ย
ทำไมล่ะ
พ่อ
หนูจะไปไหนหนูอยู่กลับบ้านเลยไหมกลับไปนอนใช่ไหมไปนอนห้องนอนใช่ไหม
ไหน ไม่ใช
หนูจะไป่ไหนอุ้ย
โอ้โอ้โอ้
อย่าถีบ
ไว้
เจ้าสิไปใส่ไหมไง ขันเจ้าบอกกลับไปเจ้าต้องนอนดิ โอเคบอ เจ้าสิอยู่กับพ่อเจ้าสินอนมีสองอย่างให้เจ้าเรียกเขาจะชมน้องแมวอยู่นี่
มา ไม่นอน
น้องเจ้านอนแบบนั้น
เมื่อไหร่พ่อจะกลับ
พ่อแม่ก็ใส่ใจทุกคนนั่นแหละว่าอยากไปดราม่าอันนั้นอันนี้เพื่อนพวกนี้บ่ใส่ใจอันนั้นอันนี้ ใส่ใจทุกคน แต่ว่า1 ปีแล้วเพื่อนไม่ได้ไป ซองเบิงยังเถื่อนหรอกแล้วพามาซองเบิง นั่นล่ะกับปีตาพุ่นล่ะตาอีซุยไซพุ่นล่ะพี่น้อง ตาอีซุยไซพุ่นล่ะแต่พุ่นล่ะเพื่อนกับพากันว่าสิได้พาอันนั้นนี่กระจอบว่ามันไข้ขึ้นก็เลยบูก็เลยบ่พา ก็เลยบ่ได้ว่าก็เลยบ่บาต่อนะพี่น้องบัดนี้มันปีนึงพอดีก็เลยข่อยก็เลยบ่ฮอดปีดอก ก็เกือบก็ข้ามปีอะล่ะ บัดนี้มาเที่ยวหาพอมันคือกาดไหม มันคือ กาด ก็เลยว่า ต้องไปหาหมอแล้ว หมอก็เลยว่ามันฉีดยาก็บ่ไข้ขึ้นดอกต้องผ่า มันต้องผ่า เพราะว่าน้องหายใจ บ่เต็มคนเรามันหายใจเท่านี้เนาะ แต่หายใจแค่นี้ มันบีบยี่มองนี่ รถใคร อากาศเย็นมากเลย ตึง เปลี่ยนดีกว่าอันนี้ไม่ตรงนี้ดีกว่า
เอาไว้ข้างหลังก็ได้นะพ่อ
ค่ะ
ถ้ามาเต็มเลย
ร้านชายสีเขาก็เปลี่ยนค่ะแต่ผ่าตอนนี้ จะผ่าตัดแล้วค่ะพิษที่ราชพฤกษ์
เฮ้ยเต็มเลย
กลับไปราชพฤกษ์อะไรแต่ว่า
ไม่อยาก
แม่เปิ้ลจะไปพาอยู่มุกดาหาร
หนูไม่เอา
มืออื่นนี่เดี๋ยวป้ามารับ
ไม่เอา
สวัสดีครับ
หนูไม่อยาก
มือนี่ป้าเจ๋วมารับเพื่อนจะไปหาหมออยู่
หนูไม่อยากกลับบ้าน
มุกดาหาร
หนูไม่อยากกลับบ้าน
มาละพี่น้อง
หนูไม่อยากกลับบ้าน หนูไม่อยากกลับบ้าน
อะไรลูก
หนูไม่อยากกลับบ้าน
เดี๋ยวก็ได้มาไม่ดอกเจ้านะ
เนี่ย
เดี๋ยวค่อยมากลับไปก่อนไปหาคุณหมอมุกดาหารก่อน ก็เลยอันคุณหมอราชพฤกษ์มันก็เลยว่าไปปรึกษาคุณแม่ล่ะพี่น้อง เดี๋ยวได้โทรหามื่อนี้โทรหาแม่แพรวโทรหาป้าแจ๋วว่าเพิ่นให้พาเด้อ แต่ว่าก็บอกเพิ่นอยู่ว่า แต่ก็บอกคุณหมออยู่ว่าปีก่อนน่ะเคยถามหมอเคยให้พาแล้วแต่ว่าก็เลยพากันเสียไปแล้วก็เลยดีขึ้นนั่นแหละก็ช่วงดีขึ้นนั่นแหละ แล้วมันก็ยาวบริยุทธ์ข่อยเถื่อเนาะข่อยก็บริยุทธ์น้ำประจำ
หก
มันเลยมาสังเกตบางอะไรทางที่มือนี่ล่ะก็เลย มันนี่กันทั่วไปทางผุนว่าสิให้พาทางนี้ทางผุนเพิ่นเอาไปพาอยู่มุกดาหาร มาเพิ่นจะพาไปมุกดาหารก็เลยเอาไปก็เลยบ่ว่าอย่างมื้อนี้โทรกันแล้วโทรคุยกันแล้วล่ะ เพราะว่ามื้อนี้พาไปหาหมออยู่ที่นี่แล้วมันบ่ว่างก็เลยไปโรงพยาบาล พอไปโรงพยาบาลสิปุ๊บ ก็เล่าให้คุณหมอฟังแล้วนะว่า คือตอนนั้นนะ ปีก่อนน่ะหมอเคยทวงอยู่ว่าตรงนี้เราก็ได้รับใบว่าต้องผ่าได้อยู่เด้ออันนั้นอันสี่หมอก็ว่าให้ผ่าล่ะ หมอก็ว่าให้ผ่าได้แต่ว่ามันเหมือนมันดีขึ้นแล้วหลายอย่าง คอยก็บ่ได้ถามไอ้ที่ยาว่ามันกระโดนแล้วเนาะ วันนี้คอยทบมื้อนี้ทบไปเพิ่นก็ว่า กระถามมาแล้วว่าเสียพาหรือบ่พอคุณหมอว่าให้ผ่าค่ะบ่ผ่าบ่เศร้าเด้อย่านเลือดบ่เลี้ยงย่านอันลมมันออกซิเจนบ่ไปเข้าสมองเนาะสุดอีกหน่อยคิดไปทั่วแล้วเว้ยเขาต้องมารับแม่ เขาเห็นลูกเขาเป็นเขาต้องมารับเขาแล้ว ก็หูอยู่ว่าเคยก็รู้อยู่ว่าเคยไปพบหมอมาแล้วแต่มันในเมื่อวันต่อวันนี่เหตุการณ์คนเราเป็นพ่อเป็นแม่นี่ มันนอนไม่หลับหรอก ย่านข่อยลูกข่อยรับไปแล้วพึกแปลงสิมันสิยากกันอีก กึกไป ยังไม่หูดังมันสิหาย หูดังมันสิเสีย เพิ่นได้สิมารับมือเนี่ยสิมารับ ไปโรงพยาบาลอยู่อันมุกดาหารพรุ่งนี้ แต่ตามจริงอะถ้าเกิดผ่าอยู่ที่ขอนแก่นน่ะคือจบเลย เพราะว่าอยู่นี่มันโรงพยาบาลราชพฤกษ์เนาะราชพฤกษ์ให้มิตร อันดับหนึ่ง ก็ไม่อยากให้ดราม่ากันดอกแต่ว่าที่มื้อนี้ไปหาหมอนี่คือบ่ได้ว่าต้องการเป็นประเด็นอะไรพี่น้องคนเราเป็นพ่อมันต้องมารับแหมมันคิดแหมว่าลูกเขาสิ หายเอาบ่สู้หายบ่สู้ไปนอนไปรับไปเรื่อยอย่างอยู่ดี ก็เลยเอาไปก็เลยเอาไป มันไม่มาอยู่ซื้ออยากไปหาเรื่องพาไปหาหมอได้พี่น้องผู้ใดอยากไปหาหมอบ่มีแนวมีเรื่องให้ไปเนาะ ใครที่อยากไปหาหมอมันบ่มีแนวให้ไป แต่ว่ามันมี แม่ข่อยไม่ใช่นกกะว่านเอาไปเด้อเอาไปลูกๆมันบ่ไหวเด้อนี่ คือกาดคือกาดคือกาดนอนอยู่สิกึก กึกไปเอาแว่นไปแล้วบ่ซั่นดอก ว่าเลี้ยวเบิ่งเอาแว่นไปแล้วบ่คือเป็นกึกไปจังซั่นซั่นดอก มันกึกแห้งหลายมัน กึกจริงแม่ อย่ามันไปทางเขาซั่นดอก ก็เลยฟังว่าจบ ก็เลยไปเอ็กซเรย์ปอด แต่ก็รายงานป่ารายงานแม่เพิ่นอยู่ บ่ได้เฮ็ดหยังโดยที่บ่ได้บอกเด้อบอกอยู่เด้เวลาไปเสียมาใส่บอกอยู่ไม่มีอะไรเลยวันนี้จริงๆแล้วไม่มีดราม่าอะไรเลย จริงๆแล้วไม่มีอะไรนอกจากคนจะทำให้มีดราม่าเอง ปกติแล้ววันนี้ไม่มีอะไร เพราะปกติคนเป็นพ่อแม่น่ะลูกป่วยไข้มันก็ต้องเอาไปโรงพยาบาลอยู่แล้ว คนเป็นแม่เป็นพ่อลูกเจ็บป่วยมันไม่มีใครนั่งดูหรอกเขาก็พาไปโรงพยาบาลอยู่แล้ว ไม่มีใครดราม่าอะไรเลยนอกจาก คนอยากให้มีดราม่านอกจากคนอยากให้มีดราม่าเองจะสิมีแต่จริงๆแล้วน้องไม่อย่างเลยเพราะว่า ไม่มีอะไรน้องก็ปกติดีอยู่ดีกินแซ่บแค่ไปเช็คว่า มันดีขึ้นหรือมันเป็นอะไร สุดท้ายแล้ว เป็นไปแล้วระดับ3มันมีการที่คนเราจะมีก้อนทอมซินอัดอยู่ตรงคอเนี่ยอันอยู่ในหัว ลมหายใจเขาเนี่ย อันสองทั้งทอมซินโตทั้งอันอะดีนอยด์อย่างนั้น มันถึงมันมี4ระดับใช่ไหมตอนนี้ในตาระดับ3แล้ว ระดับ3
พ่อ
มันมี4ระดับตอนนี้ระดับ3 จ้า
พ่อ พ่อเมื่อไหร่พ่อจะกลับล่ะ
นี่แหละไปเดี๋ยวเช็คบิลแล้ว เช็คบิลแล้วอัปเดต FC ก่อน FC เจ้ามารอถามเจ้าอยู่นี่ บอกให้เพิ่นรู้เพิ่นหูเรื่องหูล่ามฟัง
ฮะ ฮะ ฮะ
จ้า ว่าไงจ้า ว่าอย่างไรจ้าหนู
ที่จะเคยแต่วัน พ่อ จะกิน
ตอนน้องไม่ได้ไข้ไม่ได้ป่วยไม่ได้ไข้ไม่ได้ป่วยนะไม่ได้ไข้ไม่ได้ป่วยปกติดี ไม่ได้ไข้ไม่ได้ป่วยเด้อไม่ได้เป็นหยัง ไปเรา